สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านก็กลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมจะขอมาพูดถึงข่าวรถใหม่จากทางแบรนด์ Benelli นั่นก็คือตัว Sport Entry ในชื่อรหัส 302R ซึ่งมันมีข้อมูลหลุดออกมาครับสำหรับ Benelli 302R โฉมปรับใหม่ โดยโฉมนี้ผมจะขอเรียกว่าเป็นโฉม Facelift นะครับ ก็คือปรับปรุงเล็กน้อยแบบ Minor Change โดยจากรายละเอียดและรูปลักษณ์ที่หลุดออกมานั้นเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนในชุดไฟหน้าชุดแฟริ่งด้านหน้า ซึ่งถ้าไม่บอกก็ต้องเรียกว่าจำไม่ได้เลยครับว่ามันคือตัว 302R ถ้าให้เดากันผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงนึกถึงตระกูล GSX R1000 ตัวโฉม K5 ซึ่งสำหรับผมเองนั้นผมมองว่าอันที่จริงเขาน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก MV Agusta ตระกูล F เนื่องจากหลายเดือนก่อนทางผมเองก็เคยนำเสนอข่าวนี้ไปแล้วครับว่าทาง MV Agusta ได้จับมือกับ Benelli เพื่อให้ Benelli ผลิตรถในพิกัด 350 cc ให้ เอาเป็นว่าในส่วนของหน้าตานั้น ก็ถือว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับ ต่อมาที่ผมจะพูดต่อก็คือว่า Benelli 302R โฉมปรับปรุงใหม่คันนี้ ยังคงใช้พื้นฐานทุกอย่างร่วมกับตัว 302R ตัวปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำแบบ 2 สูบเรียง พิกัด 300 ซีซี วางอยู่บนเฟรมแบบท่อเหล็ก ตัวไซส์ยางทางด้านหน้าก็กว้างเท่าเดิมคือ 110 และด้านหลังอยู่ที่ 150 ส่วนของระบบไฟก็คาดว่าจะหันปรับมาใช้เป็นแบบ LED รอบคันทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ไฟเลี้ยว ระบบกันสะเทือนก็ยังคงเป็นเช่นเดิมทางด้านหน้าเป็นโช้ค Upside Down และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว monoshock ระบบเบรกด้านหน้าก็จะเป็นแบบดิสคู่มาพร้อมระบบ ABS จาก Bosch โดยในส่วนของระบบเบรกนี้ก็ต้องถือได้ว่ารถแดนมังกรแบรนด์นี้ให้สเปคที่จัดเต็มกว่าคู่แข่งในคลาสเสมอมา สำหรับกำหนดการเปิดตัวของ Benelli 302R นั้น คาดว่าน่าจะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้ และมันน่าจะถูกนับเป็น model year ปี 2022 ในการทำตลาดช่วงปีหน้า ส่วนแผนการทำตลาดในประเทศไทย เราก็คงต้องมารอดูทาง Benelli Thailand กันอีกทีหนึ่งครับว่าพวกเขาจะนำรถรุ่นใหม่นี้มาวางจำหน่ายในประเทศไทยเมื่อไหร่ โดยปกติแล้วถ้านับตามไทม์ไลน์ทาง Benelli Thailand มักจะเปิดตัวในประเทศไทยช้ากว่า Global เปิดไปประมาณ 1 ปีครับ และสุดท้ายนี้ยังไงผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่านติดตามพวกเรากันไว้ด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ YouTube นี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ตัว facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์และติดตามเป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ